นานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่ง มีหมาป่าชื่อโรบิน ที่เป็นหมาป่าที่มีจิตใจดีและเป็นมิตรกับสัตว์ทั้งหลายในป่าโรบิน มีพันธมิตรหลายตัวที่อยู่ในป่านี้เขาชอบช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่เสมอ และดูแลสัตว์ทุกตัวในป่า วันหนึ่งโรบิน พบลูกแกะที่หลงทางออกจากแม่แกะและฝูงแกะโรบินตัดสินใจที่จะช่วยเหลือลูกแกะตัวน้อยที่น่าสงสารนี้ สวัสดีลูกแกะน้อยทำไมอยู่ตัวเดียวลาโรบินถามลูกแกะอย่างสุภาพ ลูกแกะตอบกลับมาว่าผมหลงทางครับหลงกับแม่พอดีเดินเพลินไปหน่อย พอรู้ตัวอีกทีแม่ และฝูงแกะ ทั้งงอหมด ก็หายไปแล้ว โรบินบอกลูกแกะว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันจะช่วยหาทางพากลับไปหาแม่อีกครั้ง และถามต่อว่ามีสิ่งไหนลูกแกะชอบทำบ้างลูกแกะตอบกลับมาว่าชอบดูดวงดาวในตอนกลางคืน เพราะตอนที่อยู่กับแม่ในตอนกลางคืนต้องอยู่แต่ในที่ปลอดภัย จึงไม่เคยเห็นดวงดาวสวยๆในตอนกลางคืนเลย โรบินคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกแกะ ดังนั้นเขาตัดสินใจที่จะพาลูกแกะไปยังที่ที่สามารถมองดวงดาว ที่สวยงามในตอนกลางคืน ก่อนที่จะค่ำโรบินก็พาลูกแกะเที่ยวชมบรรยากาศในป่าและคุยกับลูกแกะอย่างสนุก ซึ่งทำให้ลูกแกะยิ้มและสนุกสนาน และในตอนกลางคืนโรบินก็พาลูกแกะไปชมดวงดาวบนท้องฟ้าที่สวยงาม ตามที่ลูกแกะต้องการ ซึ่งวันนี้ท้องฟ้าในตอนกลางคืน ช่างสวยงามมาก และก็เผลอหลับไป พอรุ่งเช้าโรบินก็พาลูกแกะเดินไปเจอกับแม่แกะและฝูงแกะ แม่แกะเมื่อเจอลูกก็ดีใจมาก แม่แกะรีบวิ่งมาที่ลูกแกะทันที และถามลูกแกะว่าลูกหายไปไหนมาแม่เป็นห่วงมากนึกว่าจะไม่ได้เจอลูกแล้วลูกแกะตอบว่าผมขอโทษครับแม่ ที่ทำให้แม่เป็นห่วงพอดีลูกเดินเพลินไปหน่อยเลยหลงทาง แต่ดีที่พี่โรบินได้ช่วยลูกเอาไว้ทำให้ผมได้มาพบกับแม่อีกครั้งแม่แกะก็หันไปขอบคุณโรบิน ที่ได้ช่วยลูกของฉันเอาไว้โรบินยิ้มและบอก ว่าไม่เป็นไรฉันยินดีที่ช่วยเหลือและบอกอีกว่าลูกแกน่ารักและกล้าหาญมาก แม่แกะขอบคุณโรบินอย่างจริงจัง และเชิญโรบินให้ไปเที่ยวกับฝูงแกะได้โรบินยินดีมากที่ได้เป็นเพื่อนลูกแกะ เรื่องราวที่แสนอันอบอุ่น และเต็มไปด้วยความเป็นมิตรภาพแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือ และความเข้าใจในสัตว์ เพื่อสร้างความสุขและความเป็นกันเองในป่า ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์คนละสายพันธุ์ แต่ก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน